วันนี้เราก็กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับเกม Bomb Squad นะครับผมนะ Boom Squad หรือเปล่า Bomb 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 Squad นะผมนะโอเคนะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะผมจะกดเล่นเลยนะผมนะโอเคครับจะได้รู้นะครับว่าตัวเกมมันเป็นยังไงไงเออทีเดียวไง รวดเดียวจบไง อืมเดี๋ยวดูห้องสิเข้าห้องอ๋อห้องนี้เลยสี่คนอ๋อแย่งห้องกูไอ้เชี่ยนี่ แม่นี่มาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรนี่เอาแล้วนี่นี่ตัวผมอยู่ไหนวะตัวกูอยู่ไหนนี่ เอ้ายังไม่ออกมา ไหนตัวผมอ่ะ เอายังไม่ออกอ๋อนี่ดูเพื่อนเหรอ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่มาแล้วมาแล้วจ้ามาแล้วมาแล้ว มาแล้วขอทิ้งระเบิดหน่อยละกันย่อ เออเออเอออยู่เฉยๆชีวิตจะจี๊ดจ๊าดได้ไงนี่เอาระเบิดไปเยี่ยงโง่นี่นี่ต่อยต่อยต่อยเอาไปแดกเออนี่นี่ออนไลน์นะครับนี่ไม่ใช่บอทนะอืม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 เอาตกตกอี Jesus Christ มาแล้วมาแล้วโอ้ยอย่าโยนระเบิดดิแน่จริงโอ้ปอนว่าปอนว่าเฮ้ยนี่นี่เอาระเบิดกูไปแดกระเบิดระเบิดกูไปแดกไอ้เหี้ยโง่เอ้ยเอ้ยโอ้ลงไปหามันแล้วลงไปหามันแล้ว โอเคเดี๋ยวกูจะไปต่อยมึงเดี๋ยวนี้แหละ เฮ้ย you go I go here we go เฮ้ยลบลบลบเอ้ย เออฉันจะเปลี่ยนโชคชะตาเองเยอะเออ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  เอออุลตร้าแมนอุลตร้าแมนเบเรียลจีด อุลตร้าแมนจีดเพอไม่ทีมเยอะโอ้ยโอ้ยโอ้ย มาแล้วเออเออเออต่อยต่อยเออตกก็ดีอ่ะ ตก ตกไอ้เหี้ยนี่กูให้ก่อนนะ ขอโทษเอ้ยระยำตำปอนจริงๆอะไรเนี่ยคลิกเนิร์ฟอะไรเนี่ยไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเอ้ยต่อยต่อยอืมอืมอืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกตกเออ นะครับผมไอ้คนชื่อ เอ บี ซี นี่ผมเองนะเออใน เอ บี ซี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เท่ใช่ไหมล่ะชื่อ มาเลยขอสักหมัดเลย มามา มามึงมานี่นี่อยู่เฉยๆชีวิตจะจี๊ดจ๊าดได้ยังไงนี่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 พลังแห่งแสงสว่างและความมืดรวมเป็นหนึ่งอ้าว จิตแม่โอ้ให้ให้ทีหนึ่งนะโอ้ทีมผมนำไปสามแล้วผมเพิ่งเข้ามา โอเคพวกเราได้เวลาแล้วเฮ้ยแต่ตัวเราเท่จังวะเฮ้ย skin เราเท่ดีนะ โอเคไปแล้ว เยอะไปเลย เฮ้ยอย่าตกอย่าตกอืมไม่ได้ไม่ตกครับไม่ตกเฮ้ยโอ้เดินยากชิบหายเดินยากชิบหายอืมเดินโซโล่ด้วยเย้ย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนอย่าต่อยกูนะอย่าต่อยกูเฮ้ยระวังระเบิด โอเคโอเคเดี๋ยวกูเย้ยตกว่ะ ไม่ตกเลยเออแค่นี้ก็ไม่ไหวเลยเหรอเนิร์ฟ เดี๋ยวเพื่อนเดินไปเลยโอเคโจรสลัดเว้ยโจรสลัด มากูอุลตร้าแมนนี่เป็นไง เฮ้ยไม่ได้เฮ้ยระเบิดเอ้ยหลบหลบไปครับ เฮ้ยระเบิดเยอะระเบิดเอ้ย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 เฮ้ยโยนโยนเออก่อนตายกูฝากไว้ไม่ได้เฮียอะไรเลย เฮียแม่ เหี้ยแม่ทีมกูแม่งโคตรเชี่ยเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอ๋อลงไม่ได้เว้ยต้องลงทางเดียวอืมเซ็ง เซ็งจริงๆมาแล้วจ้า เฮ้ยโยนระเบิดเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังไปโอเคกูจะเล่นตามเกมแล้วกูจะไม่ซุกซนแล้ว มาแล้วโอเค อุลตร้าแมนจี๊ดพีมิดี เฮ้ยโอ้ดูโอ้มาแล้ว มาแล้วความมืดกับแสงสว่างรวมเป็นหนึ่ง เอาไปกิน โอเคโอเคระเบิดสิลูกระเบิดเดี๋ยวอย่าอย่าไอ้เหี้ยมึงหนีนะเร็วนี่ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยดียังเลย กูขอโทษฆ่าเพื่อนตัวเองตายโอ้ยตายแล้ว แม่งเหมือนกูทรยศเผ่าพันธุ์ตัวเองไอ้เหี้ยโคตรเชี่ย มึงไม่ต้องแก้แค้นกูไปแก้แค้นไอ้เหี้ยนั่นเลยอย่า โอ้ยสปอร์ตอ เฮ้ยคะแนนนำแล้วเฮ้ยไม่ ไม่นะ เอ บี ซี ชื่อโคตรเชี่ยเลยเอาติดติดติด มาแล้วกูมาแล้ว เอ้ยลงเลยเอ้ยทำอะไรกูเอ้ยจับกูโยนทำไมอ่ะ ไอ้คนทรยศ ไอ้โจรสลัดโอ้ยโดดโดดต่อยไอ้ควายควายไอ้เนิร์ฟไอ้เหี้ยโง่ ไอ้นี่ไงโยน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 เอาไปแดกไอ้โง่นี่ไงโยตกลงไปดีโง่ เฮ้ยทีมเราจะชนะแล้วไอ้ดอลล่าทีมดอลล่าโอ้โหชื่อทีมนี้แม่งโคตรบ้องแบวเลยเหี้ย มาแล้วไอสัตว์กูมาแล้วเพลิงเปลวไฟเนี่ยจะแผดเผาไง เปลวไฟที่จะแผดเผาหูพวกมึง เฮ้ยอย่าตกอย่าตกโหแม่งแล้วการบังคับมันมึงดูดิโอ้ไม่ได้แดกกูนี่นี่ความชั่วและความสว่างรวมเป็นหนึ่งความชั่วและสว่างรวมเป็นหนึ่งเฮ้อ ตายแล้วจ้ะ โอ้โหแม่งการบังคับแม่งต้องลองเลยเย้ยเหรอ ตก ไอ้เหี้ยเหมือนแบบ Fall Guys ผสมอะไรสักอย่างอ่ะไอ้เหี้ยเฮ้ยแต่มันจริงเออมาลองเล่นกันได้นะผมนะ เป็นเกมที่เล่นกับเพื่อนแล้วก็สนุกด้วยนะผมนะ อืมสำหรับคนที่แบบเออไม่มีเกมเล่นนะ <laughs> มาเล่นเกมนี้ได้เนาะเนาะเนาะ นี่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 แบบเล่นกับเพื่อนหลายคนนี่ยิ่งมันนะโอ้ยระวังต้องระวังแต่ว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะแบบต้องเล่นกันเป็นแบบโอ้ไอ้เหี้ยดอลลาร์ยัดแม่ต่อยสักทีไม่ยัดแม่ โอ้โห มันโดนคะแนนกูไปแล้วโอ้โห เอ บี ซี ไม่ได้เลยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยอะไรกันเฮ้ยโดดเหรอ อะไรอะเฮ้ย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 อะไรอะไรเฮ้ยอยู่ดีก็ลอยเอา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 ลอยขึ้นฟ้าทำไมอ้าว ไอ้เหี้ยตาย เป็นยังไงวะ เอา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 อยู่ดีทำไงอะเฮ้ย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 ติดติดติดอะไรวะเฮ้ยลอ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 ยฉันจะเพอเธอลอยลงลอยไปบนอากาศที่มีแต่เธอเออข้าเกลียดท่าน ตายเลยเอ้ย ไม่ได้แล้วอุ้ยมันบินอ่ะ อุ้ยบินนี่ต่อยกับกูสักหมัดไหมมึงเอ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยกูนี่แม่งตัวแจกเลยวะยัดแม่เออเอาไงดีวะ เอ้าตายหาแล้ววะกูไม่เกิดแล้วอะ เอาไม่เกิด ไม่เกิดอีกแล้ว what the fuck อ๋อหมดแล้วศูนย์แล้ว เอ บี ซี ตายจากโลกไปแล้วเอ้ยฝากด้วยนี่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 ต่อยต่อยต่อยเออนั่นแหละนูบมันไรย่า อะไรกันนี่หมีเป็นไรย่างั้นเหรอเฮ้ยระเบิดลงใส่หัวมัน โอ้ยชนะแล้วอุ้ยอุ้ยชนะ ยัดเข้ตัวแบกว่ะโจรสลัดว่ะยัดแม่ต่อยต่อยต่อยนี่กูโรเจอร์นี่นี่ต่อยยัดแม่ต่อยโคตรโหดเลยยัดแม่เอาเหลือใครอีกอะโอ้ยเฮียนั่นไงโอ้โหเฮียนางฟ้าว่ะ กูรู เฮียคลิกเนิร์ฟคลิกทำไมเอ้าไม่ต้องคลิก ไฮไอเซเฮลเรียอะไรมึงคุยอะไรกันนี่ สามหัวนี้เดินยี่อยู่เฉยๆชีวิตจะจี๊ดจ๊าดได้ไงอย่าการปะทะของอวกาศนี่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 เจ้าคิดจะสู้กับข้าอย่างนั้นนะนี่ฉันก็จะสู้กับเธออย่างนั้นแหละมาเลยเดาอื้อถ้าเดาลมนี่พลังเดาลมจนสลัดเฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วเฮ้ยวัดดวงอะไรเอ้ยข้าเกียร์ท่านเอาเกิดใหม่ว่ะเฮ้ย เฮ้ยตัดสินเร็วเร็ว มึงจะคลิกโหวตอะไรกันแล้วแม่งจะแบนแข่งแบนกันโอ้ ดูดิเดี๋ยวดิกูรู้เนี่ยมึงต่อยเออข้าเกลียดท่านเฮ้ยบินได้เหรอเฮ้ยเฮ้ยติดติดไอ้ควายเอ้ย ขยะ โอ้โห เนี่ยครับเกมนี้แม่งถ้าเล่นเป็นทีมแบบอะไรเพื่อนเราแบบคนละฝั่งเนี่ยกูว่ามันนะเว้ย เออเฮ้ยมันแบบมันมีหลายมินิเกมเนี่ยนี่นี่นี่ มาแล้วแย่งธงเว้ยไปพวกเราตื่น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 อเวนเจอร์มาตื่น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 อย่าอยู่เฉยๆชีวิตจะจี๊ดจ๊าดได้ยังไงเล่าตื่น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 ไป หนี ไปแล้วเว้ยระวังระเบิด โอ้ระวังระวังนะเพื่อนระวังแล้วมึงจะต่อยกูทำไมเราไอหมีเหี้ย ชิดแม่ต่อยกูหาพ่อมึง นี่ไงโยนระเบิดไอ้เหี้ยเอาไปแดกไอ้เพนกวินตายแน่แม่ฟิงกูฟิงกูขอโทษนะเพื่อนเอาไปแดกโกโก้ครัน ระเบิดสิเว้ยเออไอ้โง่โยนระเบิดกูเอาไปแดกไอ้เหี้ยนี่โยนระเบิดไปก่อนเลย support เพื่อนไว้ก่อนแล้วกูก็อยู่ตรงนี้อะไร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 ไอ้เหี้ยไอ้เขียวอ๋อนี่อยู่ทีมเดียวกับกูปะเนี่ย มึงอยู่ทีมไหนเนี่ยเอ้าดอลลาร์ win เฉย what the fuck เอ้า Best final the race win the series boy quick sorry เหี้ยออกเกมเลย ไม่นี่กวนตีนใช่ไหมนี่ <laughs> ยึดแม่เอามา โอเคเอ้ยยังอยู่กันอยู่อ่ะเอาโจรสลัดมามา มาขอแก้มือหน่อยเมื่อกี้ให้เฉยๆนะปะโถแค่แจกนิดเดียวเอง อย่าเพิ่งได้ใจไปนี่นี่ไง เฮ้ยลงเฮ้ยเป็นกวินโง่ โง่โง่ยิบหายนี่เอาไปแดกเฮ้ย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 หมัดมวยควายเลยสัตว์นี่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  you go I go เอาไอ้โง่ต่อยกูแล้วลงเองไอ้ควาย you go I go แล้วมึงต่อยกูหาพ่อ you go I go here we go นี่ต่อยทีมตัวเองไอ้เหี้ยต่อยทีมตัวเองไอ้สัตว์ ใช่ไหมต่อยทีมตัวเองเฮ้ยโยนระเบิดหาพ่อเอ้ย นี่เอาไปแดกไอ้เหี้ยไอ้หมีเหี้ยเออแดกไปไอ้สัตว์ไอ้ควาย ใช่ไหมนี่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 ต่อยต่อยหมัดมวยควายเลยสัตว์ไม่ เกมนี้แม่งสามัคคีไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ย ใช่ไหมวัดความสามัคคีวัดดีๆไอ้เหี้ยนี่นี่ระเบิดไอ้สัตว์นี่นี่ I hate this map นี่ระเบิดดิระเบิดโอ้ย ไม่ระเบิดแล้วเออเพื่อนช่วยช่วยช่วย ไอ้หมีเหี้ยเหี้ยแม่ไม่ช่วยทีม เหี้ยแม่ โอ้โหด่านหัวกะโหลกด้วยนะเนี่ย ไอ้เนิร์ฟไปช่วยดิ ไปช่วยทีมเออนั่นแหละเดี๋ยวกูไปดักนี้เสร็จกูไอ้เหี้ยโง่ มาแล้วกูเอ้ยถือระเบิดดิถือระเบิด ถือระเบิด ถือระเบิดเอาไงถือระเบิดแล้วก็ค่อยโยนใช่ไหม เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตัวระเบิดแตกตายโยนไปแล้วกัน เฮ้ยเพื่อนระวังระเบิดโอ้ตื่นตื่นตื่น what the fuck boom ไปเร็วไปเร็วไปเร็วนี่ไปข้างหน้าเร็ว เออนั่นแหละเอ้ยเอ้ยเอ้ยยัดแม่ทำอะไรเพื่อนกูไอ้สัตว์อยู่เฉยๆชีวิตจะจี๊ดจ๊าดยังไง you go I go here we go นี่นี่ you go I go here we go นี่เอ้ยตายแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยเย้ยเย้ยเย้ย เย้ยเออนั่นแหละตัวสลัดจัดการมันเฮ้ยเดี๋ยวกูไปเอาเขียวกัน กูขอไปเอาเขียวก่อนแล้วมึงจะโดดตายอ่ะพวก เยี่ยแม่เฮ้ยชนะว่ะยัดแค่วู้ฮู้ เฮ้ยชนะว่ะโอ้โหชนะออกครับชนะไปเที่ยวนำนำไปหนึ่งแต้มออกครับ นี่โอ้ยเตะฟุตบอลมายัดแค่โคตรเท่ นี่กูกูโยนระเบิดก่อนเลยแม่งจะเปิดยังไงกูเปิดที่ระเบิดอะไอ้เหี้ยโง่อ่าได้นะได้นะต่อยกูก่อนนะได้นะได้นะ ได้นะได้นะนี่ไงโยนระเบิดนี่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 กูระเบิดกูมีระเบิดเอาไหมเอากูมีระเบิดนี่ไงเฮ้ยเข้าโกเข้าโกเฮ้ยเฮ้ยได้แต้มว่ะได้แต้ม เฮ้ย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 เทพว่ะเทพว่ะเฮ้ยเฮ้ยไม่ให้เข้าครับนี่นี่นี่ต่อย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 เป็นกวินนี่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 อู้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  อู้ ลุกดิลุกลุกลุก นี่ต่อย มงมงหัวมงหัวมงหัวเอ้ยอะไรอะไร อะไรเป็นแค่เป็นควินแท้ๆนี่ โดนกูไอ้สัตว์นี่หมัดมวยควยเลยเอ้า ไอ้เหี้ยไม่เลยสัตว์หมูปิ้ง เอานี่ล่างกู นี่เอาไปเหี้ยระเบิดไอ้โง่เข้าโกไปเลย เข้าไป โชคชะตาลิขิตไว้แล้วย่านี่ต่อยต่อย you go I go here we go Fusion Drive ไปเลยโชคชะตาของฉัน จริงอุลตร้าแมนอุลตร้าแมนเบเรลอุลตร้าแมนจีด แสงสว่างและความมืดรวมเป็นหนึ่ง กลายเป็นลูกครึ่ง <laughs> นี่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 เอ้ย เอาตายแล้วเหรอ เหี้ยไม่ได้ดูไอ้เหี้ยเพนกวินมึงก่อนเลยสัตว์ ยัดแม่มึงก่อนเลยเหี้ย นี่ตายพร้อมกับกูมึงตายพร้อมกับกู นี่ระเบิดไอ้เหี้ยเอาไปแดกไอ้สัตว์นี่ระเบิดกูไอ้เหี้ยเอาออกมาดิ ออกมาไอ้เหี้ยเออนี่ระเบิดกูไอ้สัตว์โง่อ้าวตายไปพร้อมกูดีโง่กูถือระเบิดพอดี เฮ้ยฮิวฮิวไม่ทันอ๋อตายแล้วโอเคเอ้ยเอ้ยเอ้ยทีมเรานำแล้วทีมเรานำแล้วโอเค เดี๋ยวกูช่วยทีมเองกูแบกพวกมึงเองจ้า เอาเลยโกไอ้เหี้ยโง่เออ เออต่อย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 นี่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 กูกูวางระเบิดเลยกูวางระเบิดข้างในเลยเออเออเออลุกเอาไม่แล้ว เหี้ยตัวเล็กตุ้ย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 กระต่ายกับเต่าดอกเด็กดอกเด็ก มาดิเยี่ยมมาดิสัตว์ ระเบิดเอาไปแดกไอ้โง่ นี่เตะเอ้ยเอาไม่ไม่ไม่นี่เตะลูกบอลไปด้วยเย็ดแม่นี่นี่ระเบิดไปแดกไอ้โง่ นี่ซ้ำซ้ำซ้ำเฮ้ยมึงต่อยกูทำไมเนี่ยทีมเดียวกัน แม่นี่แม่งกวนตีนเว้ยไอ้เหี้ยหมีเนี่ย เย็ดแม่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว you go I go here we go fusion ได้ไปเลยฉันจะจัดการเองอย่า จีด พอได้เหี้ย นี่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  ระเบิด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 อ้าวระเบิดกันเองเฉยเอาเอานี่นี่นี่เอาระเบิดไปแดกไอ้โง่นี่อ้าเย่เฮ้ยครั้งนี้โอ้โหได้เวลาเอากูแล้วครบ โอ้โหได้ชองเย็ดเค เย็ดเคกูว่ากูเฮ้ยทีมกูได้ได้ว่ะเฮ้ยถึงแม่งจะต่อยกันเองก็เถอะแต่ว่าเฮ้ยจะอุ้มกูทำไมแล้วนี่กูสาช่วยทีมเนี่ยเอาไปแดกไอ้โง่เฮ้ยด่านนี้เฮ้ยด่านนี้ได้ด่านนี้ได้ ขอแล้วนะ ขอแล้วนะนี่วางระเบิดวางระเบิดอะไรทำอะไรเพื่อนกูเอ้ยหลบแล้วนะไปแล้วจ้า ตายตายหมดไอ้เหี้ยพวกโง่กูฆ่าหมดเหี้ยแม่เหี้ยแม่นี่นี่น้ำแข็งไอ้สัตว์ไอ้ freeze freeze ซีซ่า freeze freeze เนื้อ ระเบิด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 เอาไปแดกดีโง่ไอ้เหี้ยโดนตัวเองระเบิดตัวเองแท้ๆนี่นี่นี่ดูโดนบูมโดนบอมมียโง่ เอาไอ้เหี้ยติดเอาติดเพื่อนเวแล้วหนีดิไอ้เหี้ยลอยเชี่ยอะไรเออ เออกูจัดการเองเออโยนระเบิดไอ้เหี้ยนี่นี่แปะไว้เลยเอา เอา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 ติดเอาติดกูอีกเอาอุ้มกูอุ้มกูไอ้เหี้ยนี่ ยัดแม่นี่นี่โยนติดเพนกวิน <laughs> ติดเพนกวินแล้วติดหัวเพนกวิน <laughs> ติดหัวเพนกวินหนีดีกว่าชนะแล้วไปดีกว่านู่ไอ้โง่ เพนกวินโอ้โหเกรียมเลยมึง นี่นี่เอาไปแดกไอ้เหี้ย เอาไปแดกให้หมด เอาเหนียวหนึบกูไปแดกไอ้เหี้ยกูบนี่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 ขี้มูกขี้มูกเหนียวกูบกูบนี่นี่นี่ พลังแห่งความสามัคคีเอากูตายหาแล้ว เอ บี ซี ชื่อแม่งโคตรโหลเลยกูนี่ไงโยนไปโง่ เอาไปแดกนี่พลังแห่งมิตรภาพของฉันนี่ระเบิดเป็นโกโก้ครันช์ ไหนมีใครจะท้าทายอีกไหม เฮ้ยเราจะโยนทำไมเล่าโอ้โหหมวกกูก็เท่เหลือเกินนะ เออเอาเลยเพื่อนเอาเลยเอาเลยเดี๋ยวเราจะโยนใส่มันเว้ย นี่ไงโยนเลยไอ้เพนกวินมาโง่เพนกวินเพนกวินโอ้โหตีนี่ตีตีนี่ตีตีออกเกมเลยแค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วไง วิ่ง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 ไม่ไหวว่ะไม่ไหวออกเกมแล้วว่ะแค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วเออเออแค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วเออ เออขนาดไหนกันนะฮะ โอเคไปละหุยหุยเหลือสองคนนะโอ้ยโคตรกากเลยว่ามึงนี่ เออได้เวลาลุมพวกกากแล้วตาย ชิเน่ เยอะเอาไปกิน นี่ นี่กูวางดักสปาวเลยโง่มาดิ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบระเบิดระเบิดรูมเออตายหากันหมด หมียังไม่รอดเลย เอานี่ออกเกมกันไปโอ้โหออกไปเยอะมาก เหลือกับหมีโอ้โหดีนะมีพี่หมีอยู่ข้างๆเงอะ เงอะ ไปเลย เอาลูกระเบิดกูไปเยอะแม็กซิมัม ไปลงมาเลยลากลงมาได้เลยจัดการมัน ไปแล้วย่า ระเบิดเลยอยู่ เฮ้ยเอาอันนี้ skill นี้แหละ จงช่วยเพื่อนเราช่วยมาแล้วกองทัพเสริมหมีขอโทษนะ กูจำเป็นต้องระเบิดมือมันจะไปเอาวันนี้มันจะไปเอาวันนี้ไม่ให้เว้ยไอ้โง่ ไม่มันได้ skill นั้นไปแล้ว ไม่นะไม่นะไม่นะบาคาน่า no no origin โอ้ใช้ skill ไม่เป็นงั้นนะอ่ะ skill ไม่ออกอ่ะนี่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 ไงนี่ไงนี่ไงเอาพี่หมีโอ้พี่หมีโอ้นี่ไงพี่หมีต่อยมันเลยต่อยมันเลยพี่หมี พี่หมีต่อยมันเออเย่ชนะแล้วเว้ย หมุนเลยโอ้โหชนะอะครับดอลล่ากากจังเลยอ่ะ โอ้โอ้โหเป็นกวินว่ะเฮ้ยเฮ้ยตัวสลัดยังอยู่อ๋อตัวสลัดมันตายเอ้ยโทษโทษโทษจะไปเอาอันนี้จะไปเอาอันนี้โทษโทษโทษ นี่โอเค โอเคเพื่อน มาแล้ว เอ บี ซี วันนี้แหละจะมาช่วยนายแม่งโคตรโหลเลย ยี่แม่โอเค you go I go here we go โอ้ยมาแล้วเอาติดอะไรเนี่ยเอาเอาเอาบักบักเอาเอาเอาไม่ใช่บักดิกูติดเองเหี้ย ไปเลย ร้องดังวีกวีกนี่เอา ไอ้เหี้ยเอ้ยพี่หมีพี่หมีเอาออกเออนั่นแหละพี่โอเค เดี๋ยวล่อมันมาพี่เดี๋ยวผมจัดการมันเองเออไม่นะเออโดนตัวเองตายเหี้ย ไม่ตายไม่ตายไม่ตายยังรอดโอเค เดี๋ยวผมจะไปปั่นสีแดงไปเอ้ยมันยกอะไรมาเอ้ยเฮ้ยเอ้ยโยเทียนทีเอ็นจีเอ้ยเย่โอ้ใครออกเกมอ่ะไม่ไหวแล้วอ่ะแค่นี้เพนกวินนะ แค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วเฮ้ย โอ้ขึ้นขึ้นขึ้นเอ้ยลื่นลื่นลื่นอาจจะวูบได้อืมโดดโดดขึ้น โดดขึ้นโดดขึ้นโดดขึ้นเอ้ยโอ้ยลื่นลื่นมากลื่นมาก <laughs> เกมนี้แม่งวัดวัด ไอ คิว ด้วยเหี้ยแบบมึงจะขึ้นได้หรือไม่อะไรอย่างงี้ นะครับการบังคับนี่โอ้โหพวกมึง pro player ยังยอมอ่ะกูบอกเลย นะครับลองมาเล่นกันดูนะเออมันจริงนะเกมเนี้ยเล่นกันเป็นทีมนะโอ้ยิ่งมึงมีเพื่อนเยอะๆนะกูบอกเลยนะเกมเนี้ยแม่งต้องใช้ความสามัคคีล้วนๆเลยนะ ล้วนๆเลยนะบอกเลยล้วนๆเลยนะ นี่ล้วนๆ อืมอยู่เฉยๆชีวิตจะจี๊ดจ๊าดได้ไงเล่า เฮ้ยหรือซีซาร์กันแน่ <laughs> เฮ้ยลงแล้วนะจ๊ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย skill เก็บ skill เยอะๆนี่กูเอาให้ตันเลยเหี้ยไม้หมด อย่าโยนดิโอ้โอ้โยนโยนโยนให้หมดโยนโยนโยนเอากูโยนลงล่างหมดโอเค เอาเพื่อนเพื่อนเขียวระวังระวังระเบิด what the fuck บูมอ้าวกูตายแล้วเหรอเออระเบิดตัวเองแต่หัวตายเหี้ย กูเหมือนว่ากูเหมือนเหมือนแจกอะเหี้ยเหมือนแจกให้ทีมอะเหี้ยเอาตายแล้วไอ้เหี้ยแม่สาวน้อยมากูฆ่ามากูฆ่าไปทีมนู้นเลยเหี้ย พร้อมบวกเต็มที่มาแล้วยอมแพ้ซะดีๆแม่สาวน้อย คลิกโหวตอะไรกันว่ามึงจะเตะกันทำไมเนี่ยโอ้ ไม่นะ เฮ้ยมาเนิบเราต้องร่วมมือกันเว้ยโจรสลัดโจรสลัดกับอุลตร้าแมนมาเลยเออหมุนหมุนกูช่วยด้วยเออ เอาไปเลย เอ้ยเข้าไปด้วยเอ้ยถึงว่ะเฮ้ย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 เอาอุ้ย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 มึงกับกูร่วมมือกันได้ดีมาก มึงกับกูร่วมมือกันได้ดีมากโอเค กูให้มึงไปตรงนี้เดี๋ยวกูไปตรงนี้ เอาไปเลยเดี๋ยวกูยอมเสียสละเพื่อมึงก็ได้เอาไปกิน นี่ <laughs> ตายไปเลยโง่ตายพร้อมกู เย็ดแค่ทีมเราชนะใช่ไหมฮะ เอากูตายแล้วเหรอ <laughs> เอาเอาแจกจนหมดตัวตายเลย ฮะ โอ้โหหมดตัวตายว่ะ เย็ดแม่อ๋อผู้หญิงผู้หญิงอ๋อกูรู้กูรู้ไม่ยอมแพ้ว่ะอืมอืมอืมโอ้โหโดนเพื่อนกู <laughs> เออโดนผู้หญิงโดนแก๊งแบ่งว่ะโอ้โห น่าสงสารนะน่าสงสารจริงๆเลยนะ โอ้ยมึงก็ครันช์โอ้เย็ดแค่ทีมเราชนะโอ้โห โอ้เวลาของกูมาถึงแล้วเนาะ อื้อหือรู้สึกภูมิใจ โอ้ระยะ win the series โอ้โหระยะโอ้โหมาก โอ้ยเหี้ยนางฟ้านมใหญ่ คลิกอะไรเอสซิ่งอะไรเนี่ย โอ้เอ้ยกากยี่ไหมอ้าวเตะบอล <laughs> ลุมได้อ้าวอะไรวะเอ้า <laughs> อยู่ดีก็ปิดเซิร์ฟหนีเลย แค่นี้ก็ไม่ไหวเหรอระวังพลังความมืดเฮ้ยพลังแห่งแสงสว่างกับความมืดแหละโดนเข้าไปโอ้ไม่ไหวเลยนะโอ้โหแค่นี้เจอเข้าไป โดนลุม